ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Click I หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็คันนี้คันหนึ่งนะครับ พี ซี เอ็กซ์ น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ สองพันสิบแปด ก็ระดับแรก คันนี้นะครับ อันนี้เป็นรถของผมเองนะครับ ต้องดูแลมันบ่อยๆนะครับ นี่เลยครับ คันนี้ โอ้จระบีนี่ไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ จระบีมันเป็นน้ำหมดเลย แล้วก็พวกคลัตช์เคิร์ดอะไรพวกนี้ครับ เราต้องทำการถอดล้างทุกหมื่นโลนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าฝน บ้านใครที่อยู่ประชาอุทิศเก้าสิบ ก็คนที่ขับรถลุยน้ำบ่อยๆนะครับ ต้องหมั่นดูแลรถบ่อยๆเลยนะครับ เพราะว่านี่แล้ว เรามาดูที่กรองอากาศตัวนี้ กรองอากาศตัวนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนไปประมาณ เดือนเดียวเองนะครับ เดือนสองเดือนเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ครับผลการที่เราลุยน้ำบ่อยๆ นี่นะครับ เข้ามาเต็มเลยครับ เพราะว่าทำไมมาถึงมาอยู่แบบนี้ เพราะว่ากรองอากาศเรามันต่ำนะครับ มันเลยดูด ดูดฝุ่น ดูดอากาศ ดูดอะไรพวกนี้เข้ามาได้หมดเลยนะนี่ครับ แย่เลยครับ เข้าไปในรถหมดเลย ก็เดี๋ยวเนี่ยครับล้าง ก็ต้องถอดชุดข้างล้างใหม่หมดเลยนะครับ ล้างทำสะอาดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มาดูอะไหล่ที่เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีพวกกรองอากาศ มีอะไรพวกนี้ครับ พวกชุด ตรงนี้หมดเลยนะครับ เป็นของแท้หมดเลย แล้วก็คันนี้ พี ซี เอ็กซ์ คันนี้ก็จะมีน้ำมันเครื่องนะครับ นี่น้ำมันเครื่อง นี่ครับ แล้วก็มีอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวรอเจ้าของมารับ เดี๋ยวมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ รถแย่มากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ล้างชุดข้างเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับ รถหมื่นโล นี่ครับ เราต้องถอดล้าง ถอดล้างบ่อยๆเลยครับ ทุกหมื่นโล หมื่นโลล้างครั้งหนึ่ง ตรวจเช็คสายพาน ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ กรองอากาศ ล้างชุดข้าง ปกตินะครับ ล้างทั่วไปไม่มีอะไร คันนี้ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ แต่รถผมนี่แย่ แย่สุดๆเลย ก็โอเคครับ เดี๋ยวถ้าล้างเสร็จแล้วผมถ่ายให้ดูใหม่ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก่อนเปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้ง เราต้องล้างทำความสะอาด ไอช่องพอร์ตตัวนี้ให้ดีเลยนะครับ ถ้าเราล้างดีเนี่ย แล้วรถดีไม่มีปัญหาอะไร เรามีความสามารถที่จะเอามือหรือว่าเอาไม้เสียบเข้าไป แล้วก็กดลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้มือกดลงไปเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้ยังดีอยู่ แล้วก็นี่นะครับผ้าเบรก นี่นะครับ อันนี้ผ้าเบรกหมดนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอผ้าเบรกเขามาส่งก่อนนะครับ พอดีผมโทรหาเขาแล้ว แต่เขามาส่งให้ แล้วก็ ชุดข้าง ชุดนี้นะครับ ล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ล้างแล้ว แล้วก็ไอ้คันนี้ คันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ครับ เละมากเลย คันนี้หนักเลย แล้วก็นี่ เป็นสิ่งที่ผม ล้างเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ กรองอากาศ นี่นะครับล้างเสร็จหมดแล้ว ชุดนี้ก็ล้างเสร็จหมดแล้วนะครับ อัดจาระบีเข้าไปใหม่แล้วเรียบร้อย แล้วก็นี่นะครับ นี้เหลือแต่ชามเม็ดเดี๋ยวต้องเอาไปกัดร่องเม็ดนิดนึงนะครับ นี่นะครับล้างเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย อ่าแต่ถ้าเสร็จแล้วแต่ผมจะถ่ายให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็สวัสดีครับคันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย PCX ตัวใหม่นะครับไม่น่าไม่น่าใช่ตัวล่าสุด คันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ อะไหล่กองอยู่ตรงนู้นชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าด็อกเตอร์ตัวนี้กันเลยนะครับอันนี้ ผมจะออกเอาเข้าใหม่นะ เข้ามาที่ PCX สองพัน เอ้ย PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วเราก็กดดูค่าตัวเลขวิ่งปกติ รถคันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างก็ปกติทุกอย่างเกี่ยวกับพวกระบบไฟฟ้า เราก็กดลงมาดูรหัสผิดปกติคันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรของมันนะครับ แล้วก็ออกโอเคเราก็จะดึงปลั๊กออกนะครับเราค่อยดึงออกผมจะพามาดู อะไหล่เก่านะครับ นี่นะครับเรียกว่าอะไหล่เก่าก็มีสายพานนะครับ สายพานอันนี้แค่หมื่นกว่าโลเองนะครับ นี่นะครับไปหมดเลยนะครับ พวกนี้สายพานนี่มันมีอายุการใช้งานหมดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนทุกหมื่นห้าหรือว่าสองหมื่นโล แต่ว่าค่ามาตรฐานของมันมันจะให้อยู่ที่สองหมื่นห้าแต่ว่าสมัยนี้ใช้ไม่ถึงนะครับ ทุกอย่างเสียไวมาก แล้วก็อันนี้พวกเม็ด ตัวเลื่อนผ้าเบรกหน้า นี่นะผ้าเบรกหน้าหมดแล้วนะครับ ผ้าเบรกหน้าแล้วนี่ก็กรองอากาศนะครับ นี่นะกรองอากาศ อ่าโอเคนะครับก็มีเปลี่ยนเท่านี้แล้วก็มีน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้าย ทุกอย่างข้างในก็เสร็จหมดแล้วก็โอเคครับขอบคุณครับ ก็คลิกคันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มีสิ่งที่เปลี่ยน ก็มีชุดนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าสายพานนะครับสายพานก็ หมดอายุนะครับ ตามกิโลของมันมันจะอยู่ได้สักสองหมื่นสี่ครับแต่ว่าอยู่ไม่ถึงแล้ว อันนี้ก็กรองอากาศนะครับนี่ครับ คนที่อยู่ในซอยเก้าสิบหรือว่าขับรถลุยฝนต้องดูกรองอากาศบ่อยๆนะครับเพราะว่ากรองอากาศมันต่ำ มันจะดูดพวกดินพวกทรายพวกน้ำขึ้นมาได้นะครับไอ้ตรงนี้ แล้วก็นี่ก็เป็น ซีลนะครับ ซีลชุดล้อปรับ แล้วก็มีโอลิง นี่นะครับโอลิง แล้วก็มีเม็ดชุดล้อปรับนะครับ ชุดนี้ทุกทั้งชุดเลยนะครับ นี่ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ แล้วก็มีลูกปืน ปืนล้อปรับ แล้วนี่ก็ลูกปืนอีกลูกหนึ่ง ชุดนี้ก็เม็ด นี่นะครับเม็ด นี่เปลี่ยนแล้ว ก็เปลี่ยนลูกปืนไป นี่อันนี้ลูกหนึ่ง อันนี้ว่าเรียกว่าลูกปืนแข้งนะครับ ตัวนี้น้ำเข้าไปนะครับ มันก็เลยทำให้มันแตก อ่ะโอเคครับ อะไหล่ที่เปลี่ยนไป แล้วก็นี่ผมจะพามา reset กล่องอีกรอบนึงครับ ถ้าเกิดว่ากรองอากาศเป็นอย่างนั้น ยังไงต้อง reset กล่องอยู่แล้วครับ ยังไงก็ต้องตัน อันนี้ก็เข้ามาที่คลิก น่าจะเป็นคลิกร้อยยี่สิบห้า อันนี้มีรหัสผิดพลาดไหม อันนี้ไม่มีนะครับ เราก็ต้องขึ้นไปที่ตรงนี้ แล้วก็มาดูค่า แอล พี เอฟ ต่ำอีกเหมือนเดิม เอ้ย ไม่ต่ำเว้ยค่า แอล พี เอฟ รอบนี้ โอเคครับ คันนี้รอบนี้ไม่ต่ำ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าไม่ต่ำก็สตาร์ทได้เลย ดูรอบเครื่องยนต์นะครับ อยู่ที่ สองพัน รอบ อันนี้ตอนเครื่องเย็นนะครับ เครื่องอุ่นแล้วก็จะตกลงมา อันนี้ตกลงมาเยอะเกินนะครับ ท่าทางจะต้องมีปัญหาอะไรแน่เลย มันจะอยู่สักประมาณ สองพันสองถึง สองพันสาม นะครับ อันนี้ต่ำกว่า โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปตั้ง อันนี้ถูกต้อง ไม่มีอะไรครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับอันนี้ให้ดู แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ ผมหาก่อน นี่นะครับ จะปรับรอบเครื่องยนต์ให้ดูนะ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้ว รอบแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ โอเค รอบเครื่องยนต์ปกตินะครับ อ่า โอเค ไม่มีอะไรละ ก็เรียบร้อยหมด ก็สภาพโดยรวมก็ประกอบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับ ตอนประกอบก็เคยมีคลิปประกอบให้ดูแล้วนะครับ อันนี้ ปลั๊ก reset มันอยู่ตรงนี้นะ โอเค ก็โอเคครับ ขอบคุณครับ